สวัสดีครับวันนี้ช่างไปหมดจะพามาเปลี่ยนกรองแอร์ รถโตโยต้ายาริส สองพันสิบหก นะครับ วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่สองขั้นตอนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับกรองแอร์ครับ เปลี่ยนกรองแอร์ใหม่นะครับ โตโยต้านะครับ อ่าสมควรจะเปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น กิโลนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับที่เปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเปิดเก๊ะก่อนเลยนะครับ อ่าดึงขึ้นนิดนึงครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ อ่า แล้วก็เบี่ยงออกมาครับ รุ่นนี้จะแกะง่ายกว่า Isuzu Mitsu นะครับผม แล้วก็มันจะมีฝาอยู่นะครับฝาด้านใน แกะออกมาเลยครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับสำหรับปรินเตอร์นะครับ อ่า ฝุ่นเกลือแล้วนะครับ สมควรจะเปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น กิโลนะครับ อันนี้ใหม่ ใส่เข้าไปได้เลยครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเข้าไปได้เลยนะครับ วิธีปิดจะง่ายมากครับแค่เสียบเข้าไปครับ โอเคเรียบร้อยครับ ก็ใช้ใส่นี้ชัดนะครับ วิธีใส่ง่ายๆเลยครับ ดูล็อกด้านล่างนี้ก่อนนะครับเสียบล็อกเข้าไป ดันนิดนึงครับ อืมเข้าเลยนะครับเข้าเลยนะครับ โอเคเรียบร้อย แค่นี้ครับเปลี่ยนให้ง่ายเลยนะครับ อย่าลืมติดตามช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ